สวัสดีครับ มันมาแล้วทุกคน ของชิ้นสุดท้ายในการทำลูกโป่งเกม Ragnarok ครับผม มันมาแล้วโอ้โหเปิดไป2ทีดูดิเลย2ทีเห็นปะทุกคน กล่องเก็บกล่องเก็บ เก็บกล่องที่หนึ่งมาแล้วลูกโป่งครบแล้วไม่ใช่วะเอาเป็นไรอ่ะปึ๊บ Ragnarok นะครับ เกมที่เคยหาเงินได้หลักแสน สมัย PC ทุกวันนี้มาทำในโทรศัพท์แล้ว ได้แล้วไงดีวะ รับเลยดีครับ ไปที่ไหน รอมันพาไปนะครับว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวรอดู RO ไปทำโทรศัพท์อย่างนี้เข้าทางกันดิทุกคน <laughs> ระหว่างเข้าห้องน้ำครับ พอดีหมุนได้ก็เลยอัดเลย โอ้เราจะไม่รีรอในการทำของชิ้นนี้เด็ดขาดเราขี่สลามดูดิคนอื่นแม่งขี่อย่างอื่นไม่ได้ ลูกโป่งนี่แหละ รับลูกโป่งครับมาแล้วค่าพลังเราก็เพิ่มขึ้นฮะ
ยินดีต้อนรับสู่อาซี่เฮเรส
ยังไม่ใส่ลูกโป่งเนี่ย
หวังว่าพวกเจ้าจะได้รับชัยชนะกลับมานะ
ใส่เลย ขี่ดิ โอ้ ลูกโป่ง น่ารักไหมล่ะ ดูดิ เพิ่มความน่ารักให้กับตัวละครฮะ เดี๋ยวทุกคน ไอเทมที่เราสุ่มก็เป็นไอเทมล่าสุดเลย พอดีเพิ่งกลับมาเล่นไง แล้วมันก็สุ่มได้พอดี ดูดิ ลูกโป่งเท่ป่ะ เท่ป่ะ เท่ดี เปิดรับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ โอ้โห ลูกโป่งได้แล้ว ดูดิ ขี่ลูกโป่งอ่ะ รอบเนี้ยเท่แล้ว ดูเป็นไงนาย เรามีลูกโป่ง เขาเวลตันไปหมดแล้วดูดิ ยังเวล95อยู่เลย อะไรวะ ไม่เป็นไรครับ ลูกโป่งพร้อมกับวอลคิลี่ เอาวอลคิลี่ยืนเท่ไปเกิน เท่เกิน ความน่ารัก เอาแมวมายืนก่อน แมว เน้นความน่ารักครับ <laughs> ไปแล้วทุกคน โชคดี ไม่แอคลูกโป่งเฉยๆนั่นแหละ